อาบน้ำหรือเปล่า
นานออกกำลังกายวะ แย่ด่างเลย เฮ้ยเฮ้ยชื่อจะไปกวนบัวเฮ้ย เดี๋ยวผมจะเอานี่มานะ ถือให้หน่อยผมจะเอาอันนี้มาให้บัวเล่น เขาเรียกว่าอะไรนะยางรถ บัวบัวบัว บัว เฮ้ย เฮ้ยสุดยอดเลยวะ อย่าให้ผัวเจ้าหู ในน้ำ เอาอีกแล้วปลาหำร้องเพลงซ้ำอีกแล้ว ทองคูณเอายางรถเปล่า บัวบานคึกมากเลยนะเอาอีก เอียงลืมเด้อ โซ่โซ่โซ่ตูโน่เอ้ย อีโด เฮ้ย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 เอาไปอ่างชื่นละจืดจืดไม่ยางรถวะจืด จืดจืดไม่ยางรถวะ เอามาชื่น
สั่นไปหมด
เหรอ ชื่นชื่นไม่ยางรถวะ เออเอาไปแยกอีกแล้วเด้ เอาปะ วายเขาแยกไปแล้ว วาย เอ้ยดึกกันแล้วเอ้ยโอ้โหเขาแยกไปเอ้ยเขียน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 เอ้ย เอ้ยเขียนเขียน เอ้ยแบโซ่นั่นอ่ะเอ้ย เขียนเขียนเขียน ฉีดไปแล้วโอ้ยฉีดไปแล้วพี่น้องคุณ เฮ้ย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 โอ้ ดีแท้พี่น้องวันนี้คือ ถ้าโตมานี่ดีดขนาดนี้นี่ สุดยอดเลยนะ ว้าหุ่นอ่ะว้า โอ้โอ้เพิ่มเพิ่มกลัวยางรถ
มีตั้งหลายอัน
พายุมีตั้งนาน แต่ว่า อันนี้มันหมดแล้ว
ต้องวิ่งใส่
เฮ้ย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 โอ้โอ้ โอ้ลูกไส้มุนเจ้ามันนี่คือเห่าเถอะวะ เออ เออ เออเออ ไปเอามาได้เสียไปเอามาได้เสีย ไปเอามาเสีย ไปเอามาเสีย อุ้ย อาการเป็นยังไงฮึ ฮึ เฮ้ย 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 โอ้ อุ้ย โซ่เป็นไรบอกดิฮะ บอกเขาเป็นไรวะเนี่ย โอ้ยพาไปอาบน้ำจะไม่วิ่ง ตกตกนู่นตกนี่วะฮะ ฮะ สี่แสนจ้างล้มมวย อะไรก็สี่แสนจ้างล้มมวย พี่หัวไม่อยู่ปีสละไอ้เหี้ยตกมันแล้ววะ โอ้ยตดปอกปอกหนึ่งละ โนอยากเล่นเหมือนกันนะ เฮ้ยเฮ้ยบัวมาแล้วบัวมาแล้วเร็วเร็วเร็วบัวมาแล้วนั่นน่ะโอ้ยดูเขานอนเล่นสบายใจไหม ต่อหน้าต่อตา โอ้ย ทำไงดีเนี่ยบัวตกมันแล้วแม่แม่ แม่แม่บัวตกมาแล้วทำไงดีอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่อากาศแบบนี้มันคึกจริงนะครับผม อากาศมันน่าคึก แต่ว่า คงจะเอาเขาแบบไปล้างน้ำไม่ได้หรอก เอาวันนี้ก่อนแหละสายๆค่อยเอาไป ให้นิ่งๆก่อน ดูตื่นเช้ามาจะ ดิสดี้เสลือกันดิสดี้สดิสดิ้ง โอ้ยบัดออกกำลังกายเลยโอ้ดูชื่นดูชื่นกัดมันใหญ่เลยด้วย บัวบะเอาขึ้นมาซะลูกพี่ บัวแม่โซ่ลูก ดู บัว บัว <laughs> คือว่าลืมหมดแล้วอะ ลืมหมดแล้วว่าใครเป็นใครอะ ผมลืมหมดแล้ว สายแล้วไปเรียก เขาดูเองก็ได้ เดี๋ยวโอเคคลิปนี้แค่นี้ก็ได้ บ๊ายบาย บัวส่งแม่โซ่ไปเรียนหน่อยลูก เฮ้ยเฮ้ยเพิ่มเออเออเพิ่มเออเออเออเพิ่มเออเออ เออ บ๊ายบายเวง เออ เออเพิ่มเพิ่มเออเออเพิ่มแล้วส้นน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเพิ่ม เอ้ยอ้าวบัวนิ่งแล้วครับ บัวนิ่งแล้วครับ เออนิ่งหน่อยดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันลาดเลยดิ ซ่าใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวไปถ่ายเพิ่มนะแป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบัวอื้อก่อน รุดโอ้โหพุ่งออกเลยเนี่ยเล่นเยอะๆก็อย่างเงี้ยครับ ขี้แตกขี้แตน โอ้โหเป็นพวงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเฮ้ยแย่แล้วโอ้เร็วโอ้โหเร็ว โอ้ยลูกชายเราเร็วเหมือนกันนี่หว่าเอ้ยล่อก่อนล่อก่อนเออ ดูความเจ้าเล่ห์เมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เออ เออเผลอ เอ้ยเร็วเหมือนกันด้วย เออนึกว่าจะเฉื่อยนะ วิ่งไปเอาวิ่งวิ่งไปหยิบเอาเลยเออเขาแยกคืนแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาแยกคืนแล้วเอ้ยเอ้ยเอาการทิพย์โอ้ ดูแล้วตลกบัววิ่งไปแยกไอ้กี้เห็นไหมแม่เออฉลาดเว้ย แต่ก่อนจะเฉื่อยช้านี่วิ่งไปแยกเลยเว้ย ชื่อนี่ก่อนวะอืม บัวจับได้ครับบัวผมฉลาดแล้วบัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาผมเคลียร์เอื้อก่อนนะ ก็จะสั่นนิดนึง เอ๊ะเห็นภาพเมื่อกี้ตลกดี เออ ชายบัววิ่งไปแย่งเอาบัวเอ้ยอันนี้ไอ้ชื่นเอาอะชื่นนี่ นี่ ชื่นเอาอะชื่นเอาอะชื่นเดี๋ยวเขาเรียกว่าหลอกล่อ ไอคิวสูงขึ้นในเรา อันนี้เอาอ่ะอยู่กับปากคือมาเอาอะชื่น นี่เห็นว่าชื่นมาเอาอะชื่นนี่ เอ้ยเคี้ยวสนุกเลยหมากฝรั่ง อันนี้อยู่ตรงนี้ชื่นเอาดิชื่นไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยวันไหนกินดอก เหยียบไปแล้วดี อ่ะอยู่นี่เอาไปชื่นอยู่นี่เอาไปชื่นไอ้เจ้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บไอ้ไอ้งานกันไว้ไอ้ที่ นี่ ไอ้วันนี้มันรายเว้ย นี่มันรายเว้ย นี่ชิเตะมันหวานน่ะเตะน่ะ เหยียบไปเลยนะนักเลงนะ อุ้ย เฮ้ยมานี่เร็ว บัว เล่นกับเพิ่มเล่นผู้เดียวก็ได้วะ เออฉลาดนะ จูเขาฉลาดขึ้นนะครับไม่มีใครแย่งเขาได้ง่ายนะบัว งาเสียบงาแทงไว้เลย อืม อาจีบ นี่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  บัวนี่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเห็นปีดเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้โอ้เห็นปีดไปไหนแล้ววะ เอ้ย เอ้ยเชื่อเชื่อเชื่อมาแล้วอาจารย์เจ๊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  เอาไม่ให้หรอกดีปล่อยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้จิ๊กไอ้จิ๊กเฮ้ยเขาดึงไปแล้วเอ้ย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 กันไว้เอาเอาเอาโอ้โห แย่งกันแย่งกันก็ก็สนุกดีเหมือนกันนะ เออเอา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  เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาใครจะได้ใครจะอยู่ไปโอ้โหบัวมาแล้ว แย่งกันแย่งกันก็สนุกดีเหมือนกันนะครับ เฮ้ยเฮ้ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างที่อยู่ข้างล่าง ที่บอกว่าแย่งกันดักมันดื้อพวก มันจะเผลอนะบัวจะเผลอนะ โอ้ย เอ้ยเนี่ยมาเอาสิอะไรก็มาเอา อะไรก็มาเอาวันเลย อะไรก็มาเอาอ่ะนี่ชื่นบอก ขนาดชื่นมือยาวยังสู้บัวไม่ได้นะครับ ในเรื่องของลีลาเจ้าผมเลย หันไส้ลูกตัวเองอันนี้แล้วชื่นเอานี่นี่ชื่นนี่อันนี้นี่นี่ชื่นเอาแล้วเนี่ยนี่ตรงนี้เอา นี่ชื่นแล้วนี่ชื่นนี่ชื่นนี่ชื่น เอ้ยนะอาจือนี่ อันนี้ เยอะสายเก่ง กวง ภาษาชาวบ้านเขาเรียกกวงติงมากเลยนะ กวงติง เฮ้ยชื่อว่าสนดักเบาแล้วหันหน้านี้กัน เด็กคนเดียวไปโหลดบัว จะว่ากันเด้ เป็นภาษาอีสานด้วยเนาะ เรียกคนเดียวไปเลย ชื่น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 เร็ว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  โอ้ยล่อเล่นไม่ได้กินดอก ไอ้ไอ้กัดไอ้ไอ้จือ ไอ้จือ ไอ้เหยียบเสียบสายงาไปแล้วนี่ ไอ้ไอ้โดดจะโดดจะโดดไอ้เหยียบกัดไปแล้ว โอ้ย เออเดียวมาแล้วเออเดียวมาแล้วเออเอาเอาเอา เออ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย อืม โอ้โหบัวนี่อ้อรอมากเลยครับ บัวนี่อ้อรอมากเลยครับบัวนี่ อย่างไวอ่ะ ไม่ธรรมดานะอย่างไวอ่ะ นี่อันนี้ เอาไปอ้างพี่อยู่นั่นแหละ เอออ้างคนนั้นอ้างคนนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาติดตามในคลิปต่อไปนะผม หลังจากเดียมันจะเป็นยังไงสวัสดีครับ